สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พณท่านนายอับดุลมายิตะบุล ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย กรุงแอลเจีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียจะเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธสิหังคปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่สี่ ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วพินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ ทั้งนี้รัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณีที่นิยมกันว่าราชธานีนั้นต้องประกอบไปด้วยวัดสำคัญสามวัดคือวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะและวัดราชประดิษฐ์ ทั้งนี้รัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จำลองพระพุทธสิหิงค์ขนาดหน้าตักหนึ่งศอกหกนิ้วสูงหนึ่งศอกแปดนิ้วพระเกศสูงห้านิ้วมาประดิษฐานบนบุษบกสามยอดเหนือชุกชีหรือฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถ และพระราชทานนามว่าพระพุทธสิหังคปฏิมากร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระบรมอัฐิส่วนหนึ่งของรัชกาลที่สี่มาประดิษฐานไว้ที่ฐานพระพุทธรูปองค์นี้ ปัจจุบันมีพระพรหมวชิราจารย์วรภัทโกเป็นเจ้าอาวาส ในพรรษาการนี้มีภิกษุสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ยี่สิบห้า รูป จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังปราสาทประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่สี่ ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่สี่ แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถ ครั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสรรเพชญพระประธานพระอุโบสถ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านโมตัสสะจบสามหนและผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร เดิมเป็นวัดราชชื่อวัดสลักสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีทรงสร้างพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับ และทรงสร้างพระราชวังบวรสถานมงคลเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถพระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยวัดสลักนี้เป็นวัดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังบวรสถานมงคล ต่อมาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงบูรณปฏิสังขรณ์และทรงสร้างถาวรวัตถุขึ้นมาใหม่อาทิพระมณฑปเป็นประธานของวัด โดยสร้างครอบพระเจดีย์ทองซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในปี สองพันสามร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนนามพระอารามว่าวัดมหาธาตุ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รัชกาลที่ ห้า ได้พระราชนาได้พระราชทานพระราชทรัพย์อันเป็นส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารซึ่งสวรรคตเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ให้ปฏิสังขรณ์พระอาราม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มสร้อยต่อนามพระอารามว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐินแก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆ วันนี้ที่วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนายอนันต์ชัยตันติภูสานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสแอเรียสิบธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีถวายพระกฐินพระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐินแก่ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนเชิญไปถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร มีพุทธศาสนิกชนร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อนำปัจจัยสมทบบูรณปฏิสังขรณ์พระอารามหลวงรวมถึงสนับสนุนในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรี และสนับสนุนเงินทุนเพื่อการศึกษาให้แก่โรงเรียนผู้รู้ยสศแปดสิบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนในมูลนิธิวัดญาณสังวรารามสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญพระชนษาแปดสิบปี โดยมียอดเงินจำนวนกว่าหนึ่งล้านบาท ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่โรงเรียนวัดใหม่กรงทองในพระราชูปถัมภ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระครูประโชติปริยติคุณรองเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าอาวาสวัดหลวงปรีชากุลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อบำรุงการศึกษาเผยแผ่พุทธธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณร ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานโดยทรงสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ไตรสำหรับเป็นองค์ประกอบทอดผ้าป่าทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งในปีนี้กำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับจังหวัดปราจีนบุรีได้ยอดผ้าป่าจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ จังหวัดบุรีรัมย์จัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานให้แก่โรงเรียนที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัวเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของวัด โรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัย และหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัวและฌาปนกิจ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ นายทัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทาน ให้แก่โรงเรียนที่ปรับสถานที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม สถานที่กักตัว หรือศูนย์พักคอย เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เมื่อมีการส่งคืนพื้นที่และอาคารสถานที่ แต่ละแห่งอาจมีภาระต้องชำระค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายซ่อมแซมปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิม เพื่อจัดการเรียนการสอน สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต หนึ่งถึงสี่ จำนวน หกสิบห้า แห่ง จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย สถานที่กักตัว รวมเป็นเงิน สามล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท โดยดำเนินการตามหลักเกณฑ์การจัดสรรเงิน และการใช้จ่ายเงินพระราชทาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์ม แก่หน่วยแพทย์พอสว ประจำจังหวัดต่างๆ เพื่อเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง วันนี้หน่วยแพทย์พอสว ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี นำโดยนายศักดาพร รัตนสุภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายแพทย์จิรชาติ เรืองวัชรินทร์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง อาทิ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และภิกษุสงฆ์ ณ หน่วยบริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาสาร และไปให้บริการถึงยังที่อยู่อาศัยแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์ รวมจำนวนผู้รับบริการ หกร้อย ราย ประชาชนต่างซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นล้นพ้น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ทั้งนี้จากสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำและติดริมน้ำ ทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสำริดพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า โดยในวันนี้ได้ประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน กล่อง ส่วนที่จังหวัดสิงห์บุรีจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ณ เทศบาลตำบลอินบุรี อำเภออินบุรีต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า โดยในวันนี้ได้ประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กล่อง สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลเป็นวันแรก ตามที่สำนักพระราชวังได้แจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในประเทศไทยไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนั้น ในวันนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครเป็นวันแรกตามนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาล โดยมีมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งเริ่มตั้งแต่จุดคัดกรองที่หน้าพระบรมมหาราชวัง มีเจ้าหน้าที่เทศกิจ สำนักงานเขตพระนคร และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม คอยให้บริการตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมกับรักษาความปลอดภัย เมื่อผ่านเข้ามายังประตูวิเศษชัยศรี ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้ง และลงทะเบียนก่อนเข้าชมพระราชฐาน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานมอบแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปเข้าชมด้วย เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกณบริเวณจุดจำหน่ายบัตรด้านหลังศาลาสหไทยสมาคม สำหรับคนไทยไม่ต้องเสียค่าเข้าชม ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เตรียมความพร้อมในการให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเกิดความปลอดภัย และมีความมั่นใจเมื่อเข้าชมพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชฐานและสถานที่ต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีจุดบริการล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบเท้าเหยียบ จัดระยะห่างระหว่างบุคคล ตามจุดรับบริการทำความสะอาดพื้นที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุก ยี่สิบ นาที และมีจุดให้บริการทางการแพทย์ที่จำเป็นในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สำหรับเวลาในการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยปิดจำหน่ายบัตรในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณพินทากร สวัสดีค่ะ